ครับ
ไอ้ตัวน้อยๆแดงๆออกแล้วบ่
มาเบิ่งงัวงามสมัยตะกี้ราคาเป็นแสนนะครับตัวนี้ตัวนี้เป็นลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่ง เป็นแม่สาวทองแรก
บอกน้องพบไปดีแดง
ผสมตัวไอ้ตัวนี้
ตัวนี้ผสมซุปเปอร์แชมป์ครับ
ผสมซูเปอร์แชมป์พี่น้องครับตัวนี้จุดเด่นก็คือเรื่องลำตัวยาวเนาะ
ครับ ครับ
พี่น้องครับตัวนี้จุดเด่นคือการที่เป็นเบื้องนั้นที่ดีคือหนึ่งก็คืออ่าลำตัวยาวพี่น้องครับแล้วก็ลำตัวยาวเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ากระดูกโครงสร้างดีพี่น้องครับลำตัวยาวคืออย่างเป็นการเพิ่มการเกาะของมัดกล้ามเนื้อพี่น้องครับตัวนี้ก็คือว่าจุดเด่นคือสันเนื้อที่ได้ราคาแพงคือสันนี่ครับสันหลังนี่พี่น้องครับตัวนี้นะครับตัวนี้จุดเด่นคือเรื่องเม็ดสีเรื่องลำตัวเรื่องโครงสร้างเนาะพันธุกรรม เค เอฟ สามหนึ่ง พี่น้องครับประกันทองได้เลยครับตัวนี้
ห้าเดือนครับ
ราคาครับตัวนี้
ห้าหมื่นห้าพันบาทครับ
ห้าหมื่นห้าพันบาทครับพี่น้องครับอู้นะครับราคาพอสื่อพอต่อพอได้แม่แม่สาวทองแรกพร้อมมันนี้พวกพี่น้องครับตัวนี้เป็นเลือดร้อยพี่น้องครับเลือดร้อยนะครับประกันทอง
ครับ รับประกันทองมีใบเพชรพร้อมนะครับ
เก้าเดือนนะครับผสมตัวไหนครับตัวนี้
ครับสายนอก ซี วาย หนึ่งสามสามครับ
พี่น้องครับอีกบ่กี่มือก็ได้ก็ได้เสื่องนะครับตัวนี้
ก็ได้รุ่นลูกเลยครับ
เออรุ่นลูกผมบอกพิษเห็นบ่อันคนโทรหาอะไรก็บอกเป็นพิษเหรอพี่น้องครับโทรหาตลอดเวลานะครับเอาพี่น้องครับเป็นนี่เป็นเลือดร้อยผสมซีไว้หนึ่งสามพร้อมกินนมเมื่อเกินอาทิตย์หนึ่ง
ครับ
ราคาครับมันนี่
สี่หมื่นห้าพันบาทครับ
สี่หมื่นห้าพันบาทเนาะ
ครับ
ใบเพชรนี่คือเป็นพอนอกหมดเลย
แม่นครับ เป็นสายนอกเลยครับ
พอนอก นะครับวันนี้คือว่าไงว่าเอาไปรุ่นลูกเอาคือครับสมัยได้กี่ท่านห้าจังสี่นะเป็นงวดเท่าวัวสี่ราคากับประมาณตัวละแสนสองแสนพี่น้องครับ
ครับ ครับ
เจ้าของเก่าคือมาสองแสนหามันมาตัวนั้นเพิ่นว่าแต่ว่าวันนี้คือตามข้อเศรษฐกิจนะเขาได้ลูกหลายตัวแล้วราคาครับวันนี้
แม่นครับ ครับ สี่หมื่นห้าพันบาทครับ
เอาสาวผู้ใดสนใจครับติดต่อได้วันนี้
ทั้งเบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด หก หก ห้า ศูนย์ ห้า สี่ ครับ ไอ ดี ไลน์กับเบอร์นี้หรือทาง เฟซบุ๊ก ก็อิสระเงินจันทร์ครับ
เอาสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ